ถามสุดท้ายนะครับ
อ่า
จิ๋มตดคืออะไรครับ
จิ๋มตด จิ๋มตดจิ๋มตดคืออะไร
ข้อที่แปดนะชิมตัวคืออะไร
ฮะ
อ่ะ ภาษาเทพ
แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผมกันครับจากช่อง JamBo IG นี่วาร์ปนี่ IG ผมโอ้ยังหล่อเนี่ย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อขุนพันธ์ครับผม
เฮ้ย
ขุนพันธ์เหรอครับ
ใช่ครับ
แค่ทรงผมก็
ชื่อแก๊งครับชื่อแก๊งครับ
รู้แล้วนะครับ
พี่แกงขอวาร์ปหน่อยได้ไหม
มาบอก
ชื่ออะไรครับเนี่ย
แนะนำตัวเลย มารยาทงามเดี๋ยวนี้จะถามเรื่องเกี่ยวกับเซ็ก8 ข้อเรื่องเซ็ก8ข้อ
ใช่ อ่า
คำถามที่หนึ่งนะครับทำไมผู้ชายยืนฉี่ได้ผู้หญิงยืนฉี่ไม่ได้ครับ
ผู้ชายยืนฉี่ได้ผู้หญิงยืนฉี่ไม่ได้ อ่า
ทำไมผู้ชายสามารถยืนฉี่ได้
ก็ผู้หญิงมันอวัยวะเพศมันต่างไงของผู้ชายมันแบบเป็นแท่งๆไงมันเล็งได้มันเล็งมันมีศูนย์เล็งปล่อยออกแต่ของผู้หญิงแบบมันเป็นเหมือนหลุมปล่อยมันโดนขา
อ๋อ แล้วมันสายไม่ได้เหรอครับ
สายมันจะไหลตามขา
แล้วแหกไม่ได้เหรอครับ
แล้วแต่คุณเลยครับแหม
อ๋อ โอเคครับ
เพราะมันแบบ
ผู้หญิง
สามารถบังคับทิศทางไปทางตรงได้ไง
อ๋อ
อ่า
อ่า
ส่วนผู้หญิงมันแบบเราก็ไม่เคยเห็นของจริงนะ <laughs> มันก็แบบน่าจะแบบ
<laughs> เออ
อย่างเงี้ยเออเออนั่นแหละเออ
กระจาย ไม่ไหวต้องนั่งเออถูก
ใช่ใช่ใช่
ตอแหลครับไม่เคยเห็น
ใช่เฮ้ย
ถ้าผู้หญิงยืนฉี่นะครับเดี๋ยวมันจะแบบลดขาตัวเองครับเพราะว่าแบบ มันไม่แบบเป็นแท่งตรงๆแบบผู้ชาย
<laughs> อ๋อ
ผู้ชายมันบังคับทิศทางได้ผู้หญิงแบบมันแบบได้แบบมันต้องนั่งอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อ อ่า
ถึงออกมาได้
อ๋อแล้ว
อ่าถูกต้องครับผม
ครับถูกครับ
ถูกโอเคถูกโอเคถูกอ่ะเขาทำสอง
จริง
ถูกต้องครับ
อ่า
นะครับอย่างที่แก๊งพูดเลยถูกหมดเลย
ครับผม อ่า
เริ่มข้อสองเลยว่ะ
อ่าครับผม
ขี้เปียกคืออะไร
ขี้เปียก
เออ
พี่เปียกคืออะไรครับ
อ๋อขี้เปียกขี้เปียก
ขี้เปียกครับ
คืออะไร
เออเป็นขี้ใครตอนแบบไม่อาบน้ำอยู่ตรงขาหนีบอย่างเงี้ยป่ะ
ผมว่ามันคือเนี่ยเวลาแบบผู้ชายไม่ล้างของตัวเองครับมันจะเป็นแบบอยู่ข้างล่างของ เนี่ยครับของอวัยวะเพศ อวัยวะเพศจู่ครับมันก็อยู่
เพศจิ๋วก็เพศจิ๋วคือเพศอะไรครับ
เอาอวัยวะเพศชายมันก็จะอยู่ด้านล่างครับเป็นแบบขาวๆครับผมว่าเป็นอย่างนั้นนะ
อ๋อ อ๋อขี้เปียก
ขี้เปียก
อ่า
ก็ขี้ที่เปียกนั่นแหละ
<laughs> นี่มึงกวนตีนกูเหรอ
เอา
ไม่ใช่นะครับ
คืออะไรมันคืออะไร
คำตอบน่าจะใกล้เคียงถึงเกือบถูกครับผมไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
มันก็คือขี้เปียกที่ความหมายก็คือขี้เปียก
นี่ตอบแล้วเหรอ
อ่า ใช่ครับคือขี้เปียก
เนี่ย ผิดแล้ว
คือส่วนผสมของเซลล์ที่ตายแล้ว
อ่า
ติดอยู่บริเวณหัว
อ๋อผมสะอาดนะไม่เคยมีเลยไม่รู้ไง
อ๋อ
อ๋อ
เป็นเหมือนมึกเมือกมูมึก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 
คือ ตอนแรกผมก็จะตอบอย่างนั้นเหมือนกันแหละแต่มันน่าจะยาวไปถ้าผมอธิบายใช่ใช่ใช่
อ๋อ อ๋อ
สามนะครับ
อ่า
ตกขาวคืออะไรครับ
ขาวคืออะไรวะตัวขาว
ตกขาว
ตกขาวครับ
ด้วยตัวเองแล้วแบบไม่ล้างเงี้ยป่ะแล้วแบบมันขึ้นคราบเงี้ยป่ะ
ก็การที่เรากำลังจะไปทาบ้านใช่ไหม
อ๋อ
แบบถือถังสีมะสีขาวเรากำลังเดินขึ้นบันไดปุ๊บสะดุด
อ่าคือ เดินขึ้นแล้ว สะดุดเลย
เออถังสีมันตกอันนั้นเขาเรียกว่าตกขาวถูกต้องครับ
เออตก โอ้
มันใช่เรื่องเพศไหมเนี่ย
<laughs> นี่เรื่องเซ็กนะ
ผมเคยได้ยินมานะแบบน่าจะเกิดขึ้นที่ผู้หญิงมั้งผู้หญิงก็น่าจะเหมือนข้อที่แล้วเหมือนขี้เปียกอะตกขาวก็น่าจะแบบผู้หญิงไม่ได้ล้างมั้ง
อืม คำตอบข้อนี้ก็ใกล้เกือบถูกครับแต่ผิดครับผม
ผิดอ่ะตกข่าวอ้าวไม่ใช่เหรอคืออะไรคืออะไร
ไม่ใช่ครับ คืออาการมีเมือกเหลวไหลออกมาจากช่องคลอดของผู้หญิง
ผมไม่ใช่ผู้หญิงไงผมไม่รู้
เพื่อป้องกันการติดเชื้อในช่องคลอดนะครับ
อ๋อโอเคโอเค เออ
อ๋ออันนี้คือเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ
ก็น่าจะดีมันมาป้องกันไงดีกว่าตกขาวจะสะดุดสีของมึงอ่ะ
อ่าโอเคโอเค โดยปกตินะครับการตกขาวปกติจะมีสีขาวหรือสีใสนะครับผมไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับส่วนการตกขาวที่มีสีเทาสีเขียวสีเหลืองสีชมพูนะครับหรือมีเลือดปนนะครับจะส่ง
เออมึง
กลิ่น
สีชมพูด้วยเหรอ
อ่านเยอะแล้ว
ใช่ครับ จะส่งกลิ่นเหม็นนะครับคล้ายเนื้อเน่านะจะเป็นสัญญาณบอกสุขภาพปัญหาในช่วงนั้นครับผมข้อ
แต่คือไม่เหม็นใช่ไหม
ถ้าสีขาวหรือสีใสจะไม่มีกลิ่นครับผมแต่ถ้าสีเทาสีเขียวสีเหลืองสีชมพูหรือว่ามีปนเลือดจะส่งกลิ่นคล้ายเนื้อเน่าครับผม
โอเคคำถามที่สี่นะครับการมีเซ็กเผาผลาญแคลอรี่ได้เท่าไหร่นะครับ
โอ้โห
โอ้
ต่อชั่วโมงได้บอกต่อชั่วโมงนะ
แล้วโหใครจะไปรู้วะเนี่ย ไม่ต้องยิ้มหรอกคุณบ่อยคุณก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ
การมีเซ็กอะ เออคุยกับพูดอย่างนั้นโอ้
พ่อนะ เออ50แคลอรี่แหละสัก2 ชั่วโมงอ่ะได้50แคลอรี่ประมาณ
ประมาณ
เออต่อชั่วโมงมาด้วย
ตะกล้องเคยไหม
เคยครับ
โอ้ <laughs> 3,800ไป
3,800ต่อชั่วโมง
อ่า เฮ้ยมันเยอะไปปะวะสัก
เยอะไม่เดือด
เออ3,800ได้แหละเออ
3,800
ผมว่ามันก็จะแบบเผาผลาญได้อยู่ในระดับหนึ่งอะประมาณ200ถึงเอ๊ะประมาณ200ถึง2,000ครับประมาณนั้นนะ
แคลอรี่ใช่ไหมครับ
ครับแคลอรี่ครับเพราะ
ต่อชั่วโมงนะครับ
ถ้าทำแบบไม่หยุดนะแบบมันก็เหนื่อยอยู่อะประมาณ500เอ้ยไม่เอา300ดีกว่า
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
ครับ
อ้าวไม่ใช่เหรออะไร
ประมาณ300แคลอรี่ต่อชั่วโมงนะครับ
เฮ้ย
เยอะ
ไม่เคยทำไงไม่รู้ไง
เลย
ผิดแล้วมันเท่ากับ300ต่อชั่วโมงครับ
300แคลอรี่
ใช่ต่อชั่วโมง
โอเคนึกว่าจะมีอะไร
ประมาณนะครับ
เออประมาณโดยประมาณอ่ะ
ตอนนั้นจำทำไปก็ประมาณ500-600ใช่ไหมที่
เออ
เออผมนาน
ข้ออะไรแหละ
ข้อห้าแล้วครับผู้ชายโดยทั่วไปแข็งได้นานแค่ไหนนะครับ
นานแค่ไหน
เออ
ไม่เกินไม่เกินอ่ะแบบไม่
โอ้ย
โอ้ย
กูเคยแข่งนานแค่ไหนวะ
อ่าเออตลอดเวลาที่มีอารมณ์อะถ้ามีอารมณ์ก็แข็งอ่ะ
ได้นานเท่าไหนอ่ะ
เอานะไหนนะ
ผมถามนานเท่าไหน
สักครึ่งชั่วโมงอ่ะ30 นาที
ประมาณถ้าที่อยากศึกษามานะน่าจะประมาณชั่วโมงครึ่งไป
ผมว่าไม่เกินชั่วโมงอ่ะผมว่าประมาณ15 นาที
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่อ่ะถ้าโหเกือบถูกไม่เกิน1 ชั่วโมง
เออเป็นคำตอบที่ผิดครับผม
ใช่เหรอ
ใช่ครับผมเลยครับ
ไม่เชื่อ
ไม่
อ้าวเรื่องของมึง
ปกตินะครับไม่นานเกิน1 ชั่วโมง
เอ้ยเนี่ยไม่แต่กูตอบคำถาม15 นาทีอะคือผิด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 
เออใช่ใช่ก็คือผิดถูกต้องการแข็งตัวขององคชาตครับที่นานเกิน4 ชั่วโมงหรือมากกว่านั้นนะเป็นปัญหาสัญญาณของความไม่ปกตินะครับผม
ไปหาหมอแข็งแกร่งไงแข็งแกร่ง
ใช่ครับ แข็งเกินนะครับ
อ่ะต่อต่อ
ข้อหกแล้วครับช่องคลอดมีความลึกเท่าไหร่ครับ
นับเป็นเซนใช่ไหม
เป็นนิ้วครับผมนับเป็นนิ้ว
โอ้โหความลึกของช่องคลอดอะนับเป็นนิ้วนะ
แล้วเป็นนิ้วเหรอ
เออ
ความลึกอ่ะ
ใช่ใช่
นับเป็นนิ้วนะ
นับเป็นใช่ครับนับเป็นนิ้วครับผม
นับเป็นนิ้ว7 นิ้วอ่ะเดา
โอ้โห คุณยาวถึง7 นิ้วได้เหรอครับ
แล้วเขา7 นิ้วห้าเหลือห้าห้านิ้วอะตอบ5 นิ้ว
คุณบ่อยคุณน่าจะรู้นี่ เนี่ยกำลังสัมผัสอยู่
เฮ้ย ประสบการณ์โดยตรงเลยปะเนี่ย
ประมาณ
เฮ้ยมันใช้ประสบการณ์โดยตรงว่ะ <laughs> ความลึกลงไปอ่ะ
เดาไว้กัน8 นิ้วเฮ้ยเยอะไป
เดา 8เลยเหรอ
ว่าแล้วแต่คนเว้ยเพราะว่าแบบบางคนก็น่าจะลึกป่ะวะ
เอาโดยส่วนมากครับลูกคนลองประมาณมา
ส่วนมากเหรอ 30 เซนหนึ่งไม้บรรทัด
นิ้วนิ้ว
นิ้วเหรอกูไม่รู้อ่ะ12 นิ้ว
เอาประมาณ 8อะประมาณ
ตกใจไงมันใหญ่
8
8
ผิดครับประมาณ3 ถึง 4 นิ้ว
2 นิ้วเป็นคำตอบที่ผิดครับผมประมาณ
นี่ยังใหญ่
3-4 นิ้วครับผม
โอ้น้อยยังอ่ะ
ใช่ตอนแรกกูตอบ8เหมือนกันนะ
ใช่เหรอ
มันสามารถขยายได้เป็น 5-6 นิ้วครับเมื่อคุณถูกปลุกเร้านะครับผม
อ๋อขยายได้
อ๋อนี่คืออะไรอะอธิบาย
โดนรูปไล้อะครับ
อ๋อ โอเคครับ
น้ำอสุจิกินได้ไหมครับ
กินได้มั้งผมว่ากินได้แหละข้อ7น้ำอสุจิของเราอ่ะของผู้ชายกินได้ไหม
ก็กินได้นะไม่เห็นเขาทั่วไปต่อไปครับข้อที่7ครับผมน้ำอสุจิของผู้ชายนะครับสามารถรับประทานได้ไหมครับ
กินได้ไหมอ่ะกินได้ผมเคยดูเฟสเฟ่
น้องแตง น้องแตงต้า
ใช่ครับกินได้ครับ
เออมันมีประโยชน์เคยได้ยินมาอยู่
แต่ไหนคุณเคยกินใช่ไหมครับ
ไม่เคยครับคือ
ผมรู้คุณเคย
research มา
อร่อยไหมครับ
ไม่
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
ใช่ครับถูกต้องครับน้ำอสุจิมีประโยชน์หลายอย่างมากครับ
ทำให้หน้าเนียนขึ้นนะ
ใช่คุณรู้ได้ไง
ดูบ่อย
อ๋อโอเค
ไม่ใช่
อ๋อ
น้ำอสุจิผู้ชายนะครับสามารถรับประทานได้นะครับผม
อร่อยวะ
ถามกูไม่เคยกิน ในน้ำอสุจิของผู้ชายนะครับนั้นประกอบไปด้วยกรดอะมิโนนะครับแคลเซียมโปรตีนแมกนีเซียมน้ำตาลกลูโคสฟรุกโตสนะครับผมซึ่งอาจจะกินได้นะครับแต่อาจจะมีเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มาปะปนมาด้วยนะครับผม
ใช่เหรอ มีโปรตีน เป็นไงกูรู้ด้วย
ถามสุดท้ายนะครับ
อ่า
จิ๋มตดคืออะไรครับ
จิ๋มตด จิ๋มตดคือจิ๋มตดคืออะไร
ข้อที่8นะชิมตัวคืออะไร
ฮะ
อะอะไรนะ
อะไร
ไม่ชิมตัวคืออะไร
ภาษา ภาษาเทพ
ข้อที่
อะไรนะ
8นะครับชิมตัวคืออะไร
อะไรวะ อะไรวะ
ข้อที่8นะครับผมจิมตดคืออะไรครับผม
ตัวอะไรวะสอง
อย่าเอาคืนดิคุณอย่าเอาคืน ไอ้ตรงนั้นของผู้หญิงมันแบบน้ำออกมาวะแบบจิ๋มตดมันเลยเรียกตดไง
อ๋ออาการที่อันนี้สาระนะสาระเป็นอาการที่แบบเหมือนแบบ
สาระเลยนะสาระ
ร่างกายมันขับลมอ่ะเอ้ยมันคุ้นอ่ะเหมือนเคยได้ยินร่างกายมันขับลมปล่อยกลิ่นใช่ไหมแบบปล่อยกลิ่นทางอวัยวะเพศของผู้หญิง
อ่า อืม อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นแหละประมาณนั้น
จิบตดอ่ะ
ใช่ครับคืออะไร
ก็แบบตูดแบบตดไม่ออกอ่ะแล้วตดทางจิ๋มแทน
โอ้โหโคตรฉีกอ่ะ โคตรฉีกเลยอ่ะ ไปใช่ป่ะอ๋อไม่ใช่อ่ะมันคืออะไร
ไม่ใช่แล้ว ใช่มันคือเกิดภาวะลมออกมาจากช่องคลอดขณะมีเพศสัมพันธ์กันครับ
เฮ้ยอ๋อ
มันเกิดการสอดใส่และเคลื่อนไหวของร่างกายมันเลยผลักลมในช่องคลอดออกมาเป็นเสียง
เพิ่งคือรู้ว่าเนี่ย
<laughs> เลยเป็นจิ๋มตดนะครับ
อ๋อครับ เออถูกถูกอยู่ถูก
เชิงมา
มันเคยทำนะครับ
ถูก เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
มันคุ้น เคยอ่านเจอ
เฮ้ยเด้อคุณนี่เก่งเลยนะเออ
โอ้โหความรู้ผมเนี่ย
โอ้โหข้อสุดท้ายนั่นมันมีความสาระ
เออนั่นแหละแบบตดผ่านทางจิ๋ม
ผมว่าข้อนี้มันผิดนะครับ
เสียงอะไรเนี่ยเจอสิ
คนไหนไหน
<laughs>
เสียงกูหลงมาแล้วเนี่ย
อะไรครับเนี่ย สาว
ขอบคุณ
ดีครับ
ครับ
กี่คะแนนนะตากล้องได้จดไหมฮะ
ห้องยังนั่งขนมปัง
อ่า
อะไรวะ